ยินดีต้อนรับกลับสู่ Drive Zone วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับรีวิวเชิงลึกของ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า รถ เอส ยู วี ยอดนิยมที่เพิ่งได้รับการปรับโฉมใหม่ และกำลังเป็นที่จับตามองในทุกมุมมอง เริ่มจากภายนอกก่อนเลย Fortuner สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูแข็งแกร่ง และทรงพลังอย่างชัดเจนกระจังหน้าถูกออกแบบ ให้ดูดุดันยิ่งขึ้นผสานกับไฟหน้าเลดแบบใหม่ พร้อม Daytime Running Lights ดี อาร์ เอส ที่ให้ลุคทันสมัย และหรูหรายิ่งขึ้นกันชนหน้าได้รับการปรับแต่ง ให้ดูบึกบึนมากขึ้นหนอล้ออัลลอยลายใหม่ และเส้นสายตัวถังที่เฉียบคมก็เสริมลุคสปอร์ตให้กับรถได้อย่างลงตัวโตโยต้าได้เน้นย้ำถึงภาพลักษณ์ความโดดเด่นบนท้องถนนและ เอส ยู วี คันนี้ก็สามารถยืนหยัดอย่างมั่นใจไม่ว่าจะวิ่งในเมือง หรือบนเส้นทางออฟโรด ต่อกันที่ด้านสมรรถนะ Fortuner สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับขุมพลังให้เลือกตามรุ่นย่อย โดยมีเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สองจุดแปด ลิตร ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าทนทานให้กำลังสูงสุด ประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร แรงพอสำหรับการลุยออฟโรด และให้ความราบรื่น ในการขับขี่บนทางหลวงระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล โดยมีระบบขับเคลื่อนล้อหลังเป็นมาตรฐานและสามารถเลือกแบบขับเคลื่อนสี่ล้อสำหรับสายลุยได้ด้วยช่วงล่างได้รับการปรับจูนมาเพื่อให้สมดุลทั้งความสบายและการควบคุม และมันขับขี่ได้ดีเกินคาดสำหรับรถ เอส ยู วี ขนาดนี้ เมื่อพูดถึงภายในของ Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบห้า ต้องบอกเลยว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ ทั้งในด้านคุณภาพ และฟีเจอร์ห้องโดยสารให้ความรู้สึกพรีเมียมด้วยเบาะหนังแผงคอนโซลที่ออกแบบใหม่ และวัสดุแบบสัมผัสนุ่มทั่วทั้งคันหน้าจอสัมผัส Infotainment ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมหน้าปัดดิจิทัล ที่เพิ่มออกความล้ำสมัย มีระบบปรับอากาศแยกโซน Dual Zone Climate Control ที่ชาร์จไร้สายช่องแอร์ด้านหลังและพื้นที่เก็บของมากมาย เหมาะสำหรับการใช้งานแบบครอบครัวอย่างแท้จริง ที่นั่งแถว สอง และ สาม ให้ความสะดวกสบายในระดับหนึ่งแม้ว่าแถวที่ สาม จะเหมาะสำหรับเด็กหรือผู้ใหญ่ตัวเล็ก ในการเดินทางไกล ในด้านราคา Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท พี เค อาร์ สำหรับรุ่นพื้นฐานขณะที่รุ่นท็อปอย่าง Legender และ จี อาร์ Sport อาจสูงถึงประมาณ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ล้านบาท ขึ้นอยู่กับออปชั่น และการตกแต่งแม้จะมีราคาที่ค่อนข้างสูง แต่ด้วยฟีเจอร์ที่ครบครันสมรรถนะ และมูลค่าขายต่อที่แข็งแกร่งของโตโยต้าหลายคนก็ยังมองว่าคุ้มค่ากับการลงทุน จบแล้วสำหรับรีวิว Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบห้า ของวันนี้ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม Drive Zone เพื่อรับชมรีวิวรถและคอนเทนต์สายยานยนต์เพิ่มเติมแล้วพบกันในคลิปหน้า